หลังจากฮู้คิวงาน คิวงานล่าสุดของน้องแอ้มชลธิชา ว่าสิขึ้นเวทีงานกาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ ปี 2565 ยายนี่ลงนัดเลยเด้ เขียนไว้เลย สิไปให้ได้ สิไปเบิ่งน้องแอ้มโตเป็นๆ สิไปให้กำลังใจน้องแอ้มอีหลีอีหลอ ว่าสิไปคักๆ แน่ๆ ไปเบิ่งความน่าฮักของอีหล่าคนเก่ง สาวน้อยแห่งบ้านคันสูง อำเภอชานุมาน พี่น้องเอ๋ย กะเป็นอันว่าไปบ่ได้ พี่น้องเอ๋ย เสียดายคัก ระยะทางยโสธรอำนาจเจริญ แค่ 53 54 กิโล ไปกะบ่ได้ ย้อนการทำการทำงานหลายบักคัก งานกะได้ เมื่อคืนนี้ 5 ทุ่มยังบ่กลับบ้าน งานบ่แล้ว ถิ่มไปกะบ่ได้ พี่น้องเอ๋ย เสียดายคัก เอฟซีแฟนคลับผู้ใดไปเบิ่งมาเม้นเว้าสู่ยายฟังแหน่เด้อ บรรยากาศอีหล่าเป็นจั่งใด เป็นตาฮักคักบ่ ใส่ชุดอิหยังขึ้นเวที ร้องเพลงอิหยังเป็นเพลงแรก อีหล่าไปกับไผแหน่ มาเว้าสู่ยายฟังแหน่เด้อ ยายนี่ขอบอกเสียดายแฮงบรรยากาศพบพ่อแอ้ม อีหล่าโตเป็นๆ อย่าลืมมาเม้นเว้าสู่ยายฟังแหน่เด้อทุกๆ คน ผู้ใดไปนั่น เว้ารายละเอียดสู่ฟังแหน่ ตามที่เว้านั่นล่ะจ้า